วันนี้ว่างๆนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนกล้วยไม้ค่ะ แนวแนวแนวมาแล้วมาแล้ว มาตอนแดดร่มลมตก ว้าว ดอกกล้วยไม้ เอื้องเขาแกะ เอื้องเขาแกะ ว้าว บานสวยมากเลย กำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ เดือนนี้เดือนพฤษภานะคะ เอื้องเขาแกะออกดอกแล้ว ว้าว ต้นนี้ก็ออกดอกเยอะ มีต้นไหนออกดอกอีกมั่งเนาะ โอ้ อันนี้ก็ออกดอกจนจะเหี่ยวละ นะคะ บางช่อก็เฉาไปแล้ว ว้าว อันนี้ก็ออกดอก สวยค่ะ สวยค่ะ อันนี้จะเริ่มเฉาแล้วนี่ อันนี้ยังบานสะพรั่งอยู่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ สีขาว สีขาวสลับกับสีม่วง สวยค่ะ สวยค่ะ เอื้องเขาแกะ เอื้องเขาแกะ อันนี้ทำไมมันเป็นสีขาวๆอ่ะ เอื้องเขาแกะ อันนี้สีมันขาวขาว สีขาวอมม่วงนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะคะ สวยสวยสวย พาท่านผู้ชมมาชมสวนกล้วยไม้ เนี่ยค่ะ บานสะพรั่งเลย สวยงามมาก สวยงามมาก เอกลักษณ์ของมันก็คือใบมันจะแผ่มาด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เหมือนเขาแกะนะคะ เหมือนเขาแกะ ของเราก็มีหลายต้นอยู่นะคะ สีเขียวเข้มเลยนะคะ สีเขียวเข้ม ใบมันสมบูรณ์ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย